เพาะกล้ายังไงให้งอก 100% วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการเพาะกล้าสำหรับลงถุงนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องไร่ปลื้มด้วยนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นดินปลูกนะครับ ดินปลูกที่เราสามารถซื้อสำเร็จมาจากร้านค้า ที่ขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับ พอได้มาแล้วนะครับ เราก็ นำดินนะครับ มาใส่ถาดเพาะที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้เต็ม พอเรา ใส่ดินเรียบร้อย เราก็นำถาดอีกใบหนึ่งนะครับ มา วางใส่จนทำให้เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเพื่อที่จะ นำเมล็ดนะครับ หยอดลงไปนะครับ พอเราทำหลุมเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับก็เป็นขั้นตอนของการหยอดเมล็ดนะครับ หยอดเมล็ดเราก็จะหยอดลงไปเลยนะครับ หลุมละ 4-5 เม็ด ก็ได้นะครับ เราจะหยอดเผื่อไว้เลย ถึงจะลงไป 7-8 เม็ดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเวลาเรา เอาไปปลูกนะครับ เราก็จะแบ่งต้นออกมาปลูกอีกทีนึง เวลาเราแบ่งปลูกแต่ละถุงนะครับ เราก็จะแบ่งประมาณ 3-4 ต้นนะครับ ต่อ 1 ถุงนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเมล็ดลงไปเยอะเกิน ไม่ต้องกลัวว่าจะแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ต้นกล้าที่มันใหญ่เกินไปนะครับ เราจะใช้ต้นกล้าที่อายุประมาณ 10 วันถึง 15 วันนะครับ เราเอามาลงปลูกในถุงเลย ก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ พอหยอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำดินนะครับมากบ ก็จะใช้ดินกบนะครับ เอามาเทโรย บางๆนะครับ โรยบางๆ กบให้ หมดทุกหลุมนะครับ พอเราโรยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปจัดเรียงนะครับ ไปจัดเรียงวางบนแคร่นะครับ พอเรียงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็นำสังกะสีนะครับ มาคลุมทับอีกทีหนึ่งเวลารดน้ำนะครับ เราก็จะรดน้ำวันละ1เวลานะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ มันก็จะได้งอกแบบนี้นะครับ พอได้อายุ 10-15 วันนะครับ เราก็ จะนำกล้านะครับ ที่เราเพาะไว้แล้วนะครับ มาลงปลูกได้ แค่นี้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไร่ปลื้มเลยนะครับ สวัสดีครับ